และช่วงนี้เราจะมาสอบถามถึงการเปิดให้บริการในวันแรกของกรมการกงสุลนะคะ ที่บอกว่าจะต้องปิดไปตั้งแต่ 8:55 นาทีนะคะ
ค่ะ
กับทางคุณธงชัยชาสวัสดิ์อธิบดีกรมการกงสุลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันแรกเจอปัญหาอะไรบ้างคะสำหรับการเปิดศูนย์กรมการกงสุลชั่วคราวที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ก็ประชาชนมีจำนวนหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็หนาแน่นแล้วก็คิวก็ หมดในเวลารวดเร็วเช่นเดิมนะครับ
ค่ะ คือ
เชิญครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วที่เนี่ยเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 3 โมงครึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่เนื่องจากว่าประชาชนมาเกินจำนวนที่แต่ทำได้ในแต่ละวันเนี่ยทำให้เราต้องปิดตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ ครับคือคิวเต็มอย่างนี้นะครับขอเรียนว่า
ค่ะ
เปิดที่ศูนย์สิริกิติ์นั้นเนี่ยเราใช้ เครื่องอุปกรณ์การทำพาสปอร์ตเคลื่อนที่ ไปเปิดให้บริการนะครับก็คือเอาเป็นโน้ตบุ๊กซึ่งเรามีสำรองอยู่เนี่ยเราก็ไปใช้อย่างเต็มที่20ชุดนะครับ
ค่ะ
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 นะ20ชุดเนี่ยเพราะฉะนั้นความสามารถในการที่จะรับคำร้องของแต่ละชุดเนี่ยจะอยู่ที่30รายต่อวันนะครับต่อระยะเวลาทำการนะครับ ดังนั้นเนี่ย30คูณ20ก็ได้ 600
600
600
โดยประมาณนะครับซึ่งเราก็พยายามขอให้เจ้าที่เนี่ยขยายขึ้นอีกนิดนึงก็อาจจะกลายเป็นประมาณเกือบเกือบ700นะครับซึ่งก็ได้ให้บริการไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
แบบนี้ประชาชนที่จะมาใหม่พรุ่งนี้ต้องมารับบัตรคิวพรุ่งนี้หรือว่าสามารถรับวันนี้เพื่อที่จะจองคิวพรุ่งนี้ได้เลยคะ
ครับอันนี้เรากำลัง จัดการอยู่นะครับ <laughs> ก็เข้าใจและเห็นใจจริงๆนะครับแต่นี้อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ผมอยากจะขอเรียนอย่างนี้นะครับอยาก
ค่ะ
ค่ะ
จะรบกวนพี่น้องประชาชนนะครับท่านช่วยนับเวลาเดินทางกันนะครับ ถ้าท่านเดินทาง ยังไม่มีกำหนดเดินทางเกิน40วันนะครับ
อืม
รบกวนท่านชะลอไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับเพื่อให้คนที่มีความจำเป็นในการเดินทางภายใน1เดือนหรือ40วันเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้ามาทำพาสปอร์ตก่อนอย่างนี้คิวก็จะลดลงเองนะครับโดยธรรมชาติจากการที่เรามาศึกษาและก็สำรวจความต้องการของ พี่น้องประชาชนในช่วงที่มาเข้าคิวกันนานๆนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถทำให้ ผู้ที่มีความต้องการ พาสปอร์ตจริงๆเนี่ยสามารถที่จะได้รับพาสปอร์ตตาม
ค่ะ
ความต้องการนะครับแล้วก็เราก็ให้ความมั่นใจกับทุกท่านได้นะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าท่านที่จะ สมมุติว่าเหตุการณ์ยังเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ และถ้าท่านมีกำหนดการในการที่จะเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์นะครับในวันที่10
ค่ะ
เมษายน
ค่ะ
ท่านรอมาทำพาสปอร์ตวันที่1 มีนาคมก็ทันนะครับ เพราะว่าถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพและมาทำวันที่1
อ๋อค่ะ
มีนาท่านจะได้รับภายในวันที่6 มีนานะครับ
ค่ะ
หรือท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านจะได้รับภายในวันที่8 มีนา ซึ่งก็มีเวลาอีกเดือนหนึ่งกับ2วันที่ท่านจะได้เตรียมตัวในการเดินทางนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะคิดว่าก็จะช่วยให้คิวเนี่ยสั้นลงโดยความต้องการจริงของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะพา
ค่ะ
อันนี้พี่น้องไม่ต้องรีบมานะครับเพราะว่ายืนยันว่าเรายังมีสต็อกอยู่5
สปอร์ต
ล้านเล่มอย่างต่ำนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สามารถบริการให้ประชาชนได้อีก4 ปีโดยไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะถามความชัดเจนสำหรับคนที่จะไปทำนะคะถ้าสมมุติว่าพาสปอร์ต
ครับ
ยังไม่หมดอายุมันต้องทำล่วงหน้าก่อนหมดอายุประมาณกี่เดือนนะคะท่านคะ
6เดือนนะครับ6 เดือนนะครับ6
ค่ะ
ค่ะ
เดือนถ้าท่านยังเหลืออยู่อีก8 เดือนนี่ท่านยังไม่ต้องรีบไปทำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าท่านพอท่านทำพาสปอร์ตใหม่ปุ๊บเนี่ยถ้าท่านเหลืออีกปีหนึ่งหรือ8 เดือนเนี่ยพาสปอร์ตเล่มเก่าของท่านจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติตามซึ่งเป็นไปตามระเบียบนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็ถ้าท่านจะไปเดือนเมษาแล้วพาสปอร์ตของท่านเนี่ยนับถึงวันเดินทางของท่านเนี่ยยังมีอยู่เกิน6 เดือน ยังไม่ต้องรีบนะครับ
ค่ะ
ก็กลับมาจากไปทัวร์ครั้งนี้แล้วก็
อืม ค่อยไปทำ
ค่อยมาทำก็ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ครับ
ท่านอธิ ค่ะท่านอธิบดีคะแต่ถ้าเกิดความต้องการของประชาชนยังมากแล้วก็ไปรอเข้าคิวกันตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้เนี่ยนะคะความเป็นไปได้ที่เราจะนำอุปกรณ์ชุดทำพาสปอร์ตเคลื่อนที่ไปเสริมที่นี่เนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะ
เราใช้ทรัพยากรที่มีทั้งหมดนี่หมดแล้วครับ
อ
อืมืค่ะ
อันนี้หมดนะครับเรียกว่าเต็มที่
ม เต็มพิกัด
ค่ะ
ก็คือ
เลยนะคะ
เต็มพิกัดเรามี
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เรามีนี่เราเอามาหมดเลย
ค่ะ
นะครับจริงๆเนี่ยก็เรียนกับประชาชนเป็นนั่นนะเรามีอยู่30ชุด
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราต้องสแปร์ไว้10นะครับเพราะเรื่องว่า 20เนี่ยอาจจะมีปัญหา
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นมาเราก็ต้องเอา10เครื่องที่สำรองนั่นนะมาชดเชย
ค่ะ
ค่ะ
และทดแทนนะครับ
อย่างที่เชียงรายอย่างที่เชียงรายค่ะอธิบดีคะคิวถูกจองยาวไปถึงวันที่12แล้วแต่ว่าที่ศูนย์สิริกิติ์นี่จองวันต่อวันหรือว่าจองล่วงหน้าได้อะคะ
ก็ ครับ ตอนนี้เราก็ให้ทำวันต่อวันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับเราจะค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหานะครับเนื่องจากว่าเราจริงๆตั้งแต่เราบอกว่าเราจะออนไลน์วันนี้เนี่ยเราก็ประเมิน ไปทั้งสองทางนะครับ ประเมิน
ค่ะ
ค่ะ
ไปทั้งสองทางว่าทางแรกก็คือคนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิม กลัวว่าจะไม่มีพาสปอร์ตเนี่ยก็เราก็ประเมินว่าอย่างนี้หรือว่าประเมินว่าจะลดลง แต่ว่าทางที่เราประเมินจริงเนี่ยก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เรา เผชิญอยู่ทุกวันนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะประชุมกันเพื่อจะกำหนดแนวทางนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการรับบริการการรอรับบริการที่นานเกินไปนะครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะอย่างที่ศูนย์สิริกิติ์ที่เราเปิดเป็นศูนย์ชั่วคราวเนี่ยกำหนดจะเปิดไว้จนถึงเมื่อไหร่คะหรือว่าที่แจ้งวัฒนะใช้ได้
ก็ต้องประเมินนะครับก็ต้องประเมินไปตามลำดับจนกว่าแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
จะใช้ได้นะครับเพราะว่าชุดที่นำไปใช้ที่ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยปกติจะเป็นชุดที่นำไป
ค่ะ
เป็น mobile unit นะชุดเคลื่อนที่เวลาไปต่างจังหวัดไปจังหวัดที่ไม่มีสำนักงานพาสปอร์ตเนี่ยเราก็ไปบริการประชาชน
ค่ะ
ในอะไรอย่างนี้นะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์อะไรต่างๆนะครับ ก็
ใช้อุปกรณ์การทำพาสปอร์ตเคลื่อนที่แบบนี้กำหนดเวลารับเล่ม
เท่ากันครับเท
ยังใช้เวลาเท่าเดิม
่ากันทุกที่นะครับ ไม่มีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าเป็นระบบออนไลน์นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนข้อมูลข้อเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เดิมเนี่ย ที่รายงานเรื่องหนังสือเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ที่ภูเก็ตที่สุราษฎร์ธานีเปิดให้บริการแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่สำนักงานสุราษฎร์ธานีและภูเก็ตนะคะ
ก็วันนี้ ครับครับ แล้วก็ที่ศูนย์แรงงานก็เปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ประเด็นมีประเด็นนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยโดยที่บริเวณรอบกรมการกงสุลเนี่ย เวลา พอยามวิกาลเนี่ย มักจะมีเสียง <laughs> บางอย่าง เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะก็เราก็ได้รับความ เราก็ได้รับแจ้งจากทางฝ่ายทหารนะครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยเราจะอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็พิจารณาว่าเราจะอยู่สัก
อืม
4 ทุ่ม แต่ล่าสุดเนี่ยทางทหารที่ช่วยดูแลด้านความปลอดภัยเนี่ย ขอให้เราออกจากพื้นที่นะครับ
อืม
ภายในเวลา 17 นาฬิกาของทุกวันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ทำให้เวลาในการผลิตพาสปอร์ตของเราเนี่ยก็ถูกลดลงนะครับ
อืม
ก็ลดลงไปจากเดิมเนี่ย5 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นจึงอาจจะกระทบกับกำลังการผลิต บ้างนะครับ เนื่องจาก เวลาทำงานที่เราประเมินไว้เนี่ยลดลง 5 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
แต่17 ถึง 17 18 19 20 21 20 22 นะฮะก็ 5 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่อธิบดีบอกว่าที่ใช้ได้แล้วมีสำนักงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ภูเก็ตแล้วก็ที่กระทรวงแรงงาน
ต่างจังหวัดได้ทุกแห่งนะครับต่างจังหวัดได้ทุกแห่งนะครับ
ได้ทุกแห่ง
อืม
แล้วที่ศูนย์แรงงาน
รวมทั้งสุราษฎร์ธานีและก็ที่ภูเก็ต แล้วก็ที่กระทรวงแรงงานครับ
ค่ะ
ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ
ก็แสดงว่าอย่างกรุงเทพมหานครก็ไปได้2ที่กระทรวงแรงงานกับศูนย์สิริกิติ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เดิมที่มีอยู่ก็คือปิ่นบางนาปิ่นเกล้า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากนะคะ
ครับครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ท่านอธิบดีธงชัยชาสวัสดิ์นะคะอธิบดีกรมการกงสุลนะคะก็ให้ความมั่นใจเรื่องของการทำพาสปอร์ตนะคะ
คุณ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ยังคงมีปัญหาเรื่องการจองคิวนะคะ ก็คงจะต้องเป็นวันต่อวันอย่างที่ศูนย์สิริกิติ์อาจจะต้องรีบไปกันสักเล็กน้อย แต่ว่าขอให้เป็นคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำพาสปอร์ตจริงๆ ก็คือ ทำก่อนหมดอายุเนี่ย6เดือน แต่ถ้าเกิดว่ายังมีอายุมากกว่านั้นก็อย่าเพิ่งไปทำนะคะ เพื่อที่จะชะลอความหนาแน่นในการที่จะไปทำพาสปอร์ตกัน เนื่องจากว่ามีอุปกรณ์แค่ 20 ชุด ชุดละ 30 เล่มก็ได้ประมาณ 600 เล่มต่อวัน หรือว่าขยายได้มากสุดก็ไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
700 เล่มนะคะ นอกจากนี้สำนักงานในต่างจังหวัดก็เปิดใช้ได้แล้วรวมไปถึงในกรุงเทพมหานครมีอีกจุดหนึ่งก็คือที่กระทรวงแรงงานค่ะ
ก็เดี๋ยวบ่ายนี้จะมีการประชุมวางแผนปรับการทำงานกันด้วยนะคะทิศทางความคืบหน้าจะสามารถจองคิวได้ในวันนี้แล้วไปทำวันถัดไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนในช่วงบ่ายวันนี้
ค่ะ